ผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน กรณีเทศบาลตำบลป่าซาง ไม่ดำเนินการเก็บขยะในพื้นที่ชุมชนมาเป็นเวลา 3-4 ปี เมื่อชุมชนเปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ ทุกคนในชุมชนจึงต้องร่วมมือกันรักษาบ้านให้น่าอยู่ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ร่วมมือกับเทศบาลตำบลป่าซาง ในการบริหารจัดการขยะในชุมชนของเทศบาลตำบลป่าซางจังหวัดเชียงราย โดยก่อนหน้านี้ชุมชนแห่งนี้นั้น ได้มีปัญหาการไม่ดำเนินการเก็บขยะในพื้นที่มาเป็นเวลา 3-4 ปี
เทศบาลตำบลป่าซางเองเริ่มประสบปัญหานะครับเนื่องจากว่าเทศบาลเองไม่มี สถานที่กำจัด ปฏิกูลและก็มูลฝอยนะครับซึ่งถ้าหากมีการเก็บขนอย่างเดิมนะครับก็จะไม่มีแหล่งในการกำจัดซึ่งเทศบาลป่าซางเองใช้วิธีการฝังกลบในการ กำจัดขยะในพื้นที่ของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเมื่อไม่สามารถเก็บขนได้นะครับก็เกิดปัญหาขยะนะครับเกิดขึ้นมากมาย
เป็นเหตุให้ผู้ร้องเรียนได้ร้องเรียนมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยแจ้งว่าไม่มีที่ดินที่จะนำขยะไปทิ้ง เนื่องจากเจ้าของที่ทิ้งขยะเดิมไม่อนุญาตให้ทิ้งในพื้นที่แล้ว ส่งผลให้ไม่มีที่ทิ้งและฝังกลบ และบริษัทเอกชนที่รับผิดชอบการจัดการขยะในหมู่บ้าน ได้หยุดกิจการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 ทำให้ชาวบ้านต้องกำจัดขยะโดยวิธีการเผา ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ และเกิดผลเสียต่อระบบหายใจ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้เร่งประสานส่งหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เพื่อขอให้ชี้แจงข้อเท็จจริง และส่งเอกสารหลักฐาน เพื่อประกอบการพิจารณาเรื่องร้องเรียนดังกล่าว และลงพื้นที่จัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้น
เรื่องปัญหาขยะในพื้นที่นะครับช่วงก่อนนั้นมีปัญหาเรื่องบ่อขยะเต็มนะครับแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นเกิดมลพิษในพื้นที่พอหลังจากปีที่ผมมารับตำแหน่งก็มีการตั้งงบประมาณ เพื่อบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลป่าซางแห่งนี้นะครับคือมีการร้องเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วเราก็มาตั้งงบประมาณใหม่นะครับเอาเข้าสภาให้สมาชิกแล้วก็มีการประชาคมในพี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านในเทศบาลตำบลป่าซางซึ่งมีทั้งหมด15หมู่บ้านนะครับเรามีพื้นที่ทั้งหมด 46.60 ตารางกิโลเมตรนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ไม่มีบ่อขยะกำจัดพอมายุคที่ผมเข้ามาบริหารจัดการก็มีการ เข้าสภาทำการจัดเช่าเตาเผาขยะทั้งหมด3แห่งด้วยกันนะครับในช่วงนี้นะครับและในอนาคตจะมีอีก1เตานะครับเพื่อให้มี เตาเผาขยะที่พอเพียงต่อการบริหารจัดการขยะในตำบลของเรานะครับงบประมาณปี 67 นะครับก่อนที่จะถึงนี้เราได้มีการจัดซื้อรถขยะเพิ่มอีก1คันนะครับแล้วก็เพิ่มการบริหารจัดการขยะโดยตั้งงบประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพื่อให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการจัดการขยะในพื้นที่ตำบลป่าซางของเรานะครับ
สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับเรื่องร้องเรียนกรณีปัญหาการจัดการขยะในพื้นที่เทศบาลตำบลป่าซางจังหวัดเชียงรายค่ะ หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียน ซึ่งจากการลงพื้นที่แล้วก็ได้ทราบว่าการแก้ไขปัญหาขยะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ผลจากการแสวงหาข้อเท็จจริงปรากฏว่าเทศบาลตำบลป่าซางได้เร่งในการจัดการแก้ไขปัญหาด้านการจัดการขยะในพื้นที่ตำบลป่าซาง โดยในระยะเริ่มแรกจะดำเนินการในหมู่บ้านนำร่องที่มีความพร้อมในการบริหารจัดการขยะ โดยเทศบาลตำบลป่าซางสนับสนุนเตาเผาขยะชุมชนขนาดเล็กเพื่อใช้ในการบริหารจัดการขยะในหมู่บ้านนำร่อง ก่อนการขยายผลไปสู่หมู่บ้านอื่นๆให้ครอบคลุมพื้นที่ตำบลป่าซางได้จัดทำประชุมประชาคมหมู่บ้านและแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการบริหารจัดการขยะโดยชุมชนและมีความพร้อมเป็นหมู่บ้านนำร่องในการบริหารจัดการขยะโดยดำเนินการเช่าเตาเผาขยะชุมชนขนาดเล็กจำนวน1เตา เมื่อปี 2564 โดยถึงปัจจุบันมีการเช่าเพิ่มขึ้นอีก2เตารวมเป็น3เตาเพื่อบริหารจัดการขยะให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลป่าซาง
ในฐานะที่ดูแลท้องถิ่นจังหวัดนะคะแล้วก็คือเคสนี้โดยตรงในเรื่องของเทศบาลนะคะอย่างเคสนี้ก็ท่านนายอำเภอก็ได้ลงไป ตั้งกรรมการสอบว่ามันเป็นมายังไงนะคะเรียบร้อยแล้วมีการแก้ไขมาตลอดตั้งแต่ปี 61 นะคะตั้งงบประมาณนะคะแล้วก็อบรมให้ความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะเพื่อทำให้ขยะเนี่ยมีปริมาณน้อยที่สุดทางจังหวัดได้เข้าไป ดูแลตรวจสอบแล้วก็มีการแก้ไขมาตั้งแต่ปี 2561 จนมากระทั่งถึงปัจจุบันแล้วนะคะ
นอกจากการเช่าเตาเผาขยะเพื่อจัดการปัญหาขยะในชุมชนแล้วนั้นทางเทศบาลตำบลป่าซางยังได้มีแนวทางแก้ไขปัญหาในระยะยาวโดยการประชาสัมพันธ์และให้ความรู้ของการคัดแยกขยะเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางกลางทางสู่ปลายทางแจกแผ่นพับให้ทุกครัวเรือนในการกำหนดวันจัดเก็บประจำสัปดาห์แนวทางการปฏิบัติตัวในการจัดเก็บขยะอันตรายและสร้างจิตสำนึกการแยกขยะให้มีประสิทธิภาพโดยเริ่มจากบ้านของทุกคนส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าซางทำขยะเปียกเพื่อทำปุ๋ยหมักจากขยะเปียกซึ่งประชาชนในพื้นที่ได้ดำเนินการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนครบ 100% โครงการดังกล่าวสามารถทำให้ขยะในพื้นที่เทศบาลตำบลป่าซางลดน้อยลงปัจจุบันไม่มีปัญหาการร้องเรียนเกี่ยวกับการเผาขยะในพื้นที่และการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของเทศบาลตำบลป่าซางแล้ว
ในนามของชาวบ้านก็ต้อง ขอบพระคุณทั้ง หน่วยงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะแล้วก็ทางเทศบาลที่ช่วยกันผลักดัน จนให้มีที่ทิ้งขยะที่มีที่ผ่องถ่ายให้กับชาวบ้าน เป็นการแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันนะคะเพื่อที่จะจัดการ สิ่งแวดล้อมในชุมชนและภายในตำบลอำเภอให้สะอาด มากขึ้นขอบพระคุณมากค่ะ
การแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งพี่น้องประชาชนและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องช่วยสนับสนุนองค์ความรู้และอุปกรณ์ทำให้ดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนทำให้ชาวบ้านของชุมชนเทศบาลตำบลป่าซางเป็นเมืองต้นแบบปลอดขยะและแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพพร้อมที่จะเป็นต้นแบบชุมชนเข้มแข็งในการร่วมมือกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสร้างชุมชนที่มีคุณภาพมีความสุขส่งต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป